แอ๊ดคาราบาวขอโทษผู้ว่า เรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนต่างจับตามองอยู่ก่อนหน้านี้ เมื่อนักร้องเพื่อชีวิตคนดังอย่างแอ๊ดคาราบาวได้ด่ากราดบนเวทีคอนเสิร์ตในงานที่จังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากที่ถูกผู้ว่าสุพรรณสั่งห้ามเล่นคอนเสิร์ต ล่าสุดนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา แอ๊ดคาราบาวเดินทางมาเข้าพบที่ห้องทำงานชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัด พร้อมนำพานดอกไม้ธูปเทียนช่อดอกไม้มาขอโทษ โดยมีทีมงานของแอ๊ดคาราบาวมาถ่ายคลิปวิดีโอ แต่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพแต่อย่างใด นายณัฐพัฒน์กล่าวว่าแอ๊ดคาราบาวเข้ามาขอโทษ พร้อมบอกว่าได้ทำผิดไปและขออภัย ซึ่งตนได้ขอให้ไปดำเนินการ เพื่อทำความเข้าใจกับสื่อมวลชนและประชาชนให้ได้รับทราบถึงการเข้ามาขอโทษในวันนี้ อย่างไรก็ตามเรื่องของคดียังต้องเดินหน้าต่อไป และต้องดูว่าแอ๊ดคาราบาวได้ทำตามที่ได้คุยไว้หรือไม่ ผู้ว่าสุพรรณบุรีกล่าวอีกว่าหลังขอโทษเรียบร้อยแล้ว แอ๊ดคาราบาวได้ร้องเพลงหนุ่มสุพรรณให้ฟังหนึ่งท่อน แล้วมอบกีตาร์ให้หนึ่งตัว แต่ตนไม่ได้รับมอบกีตาร์ไว้ เพราะเล่นไม่เป็น ขณะที่แอ๊ดคาราบาวรับปากว่าจะสอนให้ นายณัฐพัฒน์กล่าวต่อว่าทั้งนี้ยังได้พูดคุยกันว่าอยากให้แอ๊ดคาราบาวได้มาช่วยทางจังหวัดสุพรรณบุรี เพราะเป็นคนสุพรรณบุรีเรามีโครงการที่จะสมัครเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของยูเนสโก และอยากให้ทางแอ๊ดคาราบาวได้มีโอกาสมาช่วยเรื่องนี้